ก็นั่นแหละฮะอย่าให้เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
การพายเรือคายักท่องเที่ยวในทะเลเป็นที่นิยมในประเทศไทยมาหลายปีแล้ว โดยเฉพาะในทะเลทางภาคใต้ของไทย ซึ่งมีลักษณะภูมิทัศน์ที่สวยงามในหลายพื้นที่ และสำหรับครั้งนี้ การพายเรือคายักก็ได้ถูกบรรจุเป็นหนึ่งในโปรแกรมเดินทางของพวกเราด้วยเช่นกัน ซีคายักคือบริษัทที่เปิดให้บริการนำนักท่องเที่ยวพายเรือคายักชมความงามของกลุ่มเทือกทิวเขาหินปูน และสายน้ำอันลือชื่อของอ่าวท่าเลน ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติทางทะเล หาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี โดยในวันนี้เราได้บังหรุนซึ่งมีตำแหน่งเป็นทั้งผู้บริหารและมัคคุเทศก์ของซีคายักร่วมทางไปด้วย เส้นทางที่พวกเราใช้ในวันนี้มีระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรครึ่ง จากนั้นจึงย้อนกลับมาทางเดิม ซึ่งอันที่จริงหากระดับน้ำทะเลขึ้นสูงกว่านี้ เราจะสามารถพายเรือลอดผ่านเขาใหญ่ที่ตั้งตระหง่านขวางกั้นนี้ไปได้ ระดับน้ำที่ลดลงทำให้เกิดสันทรายขึ้นหลายช่วง ซึ่งผืนทรายที่เห็นทอดตัวราบเรียบไร้ซึ่งวัตถุใดๆนี้ แท้จริงมันถูกปกคลุมด้วยสิ่งมีชีวิตเรือนหมื่นเรือนแสนที่กำลังดำรงชีวิตอยู่อย่างสุขสงบ
5 แฉก 6 แฉก อ๋อไม่มันตายแล้ว นี่หอยทับทิมหอยทับทิมส่วนมากคนจะไม่ค่อยเจอตัวมันเป็นอ่ะ เราไม่ค่อยเจอตัวมันเป็น
ขบวนเรือคายักล่องจากแผ่นน้ำกว้าง ลัดเลาะซอกซอนเข้าสู่เทือกทิวของเขาหินปูนที่ตั้งตัวสูงชันเป็นกำแพงผาขนาบคู่ขนานไปกับธารน้ำสายเล็ก ที่บางช่วงมีความกว้างเพียงให้เรือแล่นผ่านได้เพียงลำเดียว สายน้ำใสสะอาดจนสามารถมองเห็นพื้นดินเบื้องล่าง ลมในหุบพัดเอื่อย หอบความเย็นมาปะทะผิวกายพวกเราเป็นระยะ สัตว์น้ำหลายชนิดโผล่ตัวมาหยอกล้อวิ่งเล่นกันตามผืนเลนและแผ่นน้ำริมตลิ่ง มันเป็นความงดงามของธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ที่ทำให้เรานึกย้อนกลับไปได้ว่า ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมในแต่ละปีชาวต่างชาติหลายล้านคน จึงต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลด้วยระยะทางหลายพันกิโลเมตรเพื่อมาสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้